ช่วงนี้มาติดตามรับชมข่าวกันต่อนะครับ วิทยาลัยอาชีวศึกษาขอนแก่น เปิดโครงการขยายบทบาทศูนย์ซ่อมสร้างเพื่อชุมชน เพื่อให้คำแนะนำในการถ่ายทอดความรู้ ทักษะวิชาชีพแก่ประชาชน หวังลดค่าครองชีพของประชาชนครับ วิทยาลัยอาชีวศึกษาขอนแก่นเปิดโครงการขยายบทบาทศูนย์ซ่อมสร้างเพื่อชุมชน เพื่อให้คำแนะนำการถ่ายทอดความรู้ ทักษะวิชาชีพให้แก่ประชาชน หวังลดค่าครองชีพในครัวเรือน ด้วยการดึงร้อยแปดอาชีพ ให้ผู้เข้ารับการอบรมนำไปใช้ได้จริง ที่ชมรมงูจงอางบ้านโคกสง่าตำบลทรายมูลอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่น
แล้วก็ที่สำคัญ เราเป็น
นายสุรชัยวัฒนาอุดมชัยปลัดจังหวัดขอนแก่น
แห่งเดียวในจังหวัดขอนแก่นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย
เปิดโครงการขยายบทบาทศูนย์ซ่อมสร้างเพื่อ
ใน พี่น้องประชาชน
นะคะศูนย์ที่
ชุมชน ฟิกไอ
ในปีนี้เนี่ยนะคะหลายท่านถ้าดูทางทีวีนะคะก็จะเห็นท่านนายกรัฐมนตรี
ที Center โดยมีนางนงเยาว์กัญญาลักษณ์ผู้อำนวยการวิทยาลัยอาชีวศึกษาขอนแก่นกล่าวรายงาน
ขี่มอเตอร์ไซค์เลยนะคะมาช่วยเหลือชุม
เพื่อให้การดำเนินงานตามนโยบายเร่งด่วน ตามโครงการขยายบทบาท ศูนย์ซ่อมสร้างเพื่อชุมชน และสถานศึกษาในสังกัด คณะกรรมการการอาชีวศึกษา เพื่อให้คำแนะนำการถ่ายทอดความรู้ประชาชน
นี่เป็นเครื่องมือช่างนะคะที่ทาง
ประกอบกับปัจจุบันประชาชนกำลังเผชิญภาวะค่าครองชีพสูง
อาชีวศึกษาจังหวัด จัดหาเครื่องมือนะคะมอบให้กับทางชุมชนค่ะ
ซึ่งการเร่งรัดดำเนินโครงการขยายบทบาท ศูนย์ซ่อมสร้างเพื่อชุมชน
อำนวยการนงเยาว์กัลยาลักษณ์ผู้อำนวยการวิทยาลัยอาชีวะ
จะเป็นแนวทางหนึ่ง ที่สามารถลดค่าใช้จ่ายของประชาชน และช่วยสร้างรายได้ให้กับชุมชน
ท่านดรวรโชติกล่อมจิต ปลัด
สำหรับภายใต้กิจกรรมหลักของโครงการดังกล่าว
วันนี้ความก้าวหน้า
ได้แก่การให้คำแนะนำ
การโฆษณาของ
ถ่ายทอดความรู้ในการดูแลรักษา และซ่อมบำรุงเครื่องมืออุปกรณ์ในการประกอบอาชีพ และเครื่องใช้ในครัวเรือน ตลอดจนการสร้างเครือข่าย เชื่อมโยงกับชุมชน และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ โดยมีเป้าหมายดำเนินงาน โครงการขยายบทบาท ศูนย์ซ่อมสร้างเพื่อชุมชน นางนงเยาว์ยังกล่าวต่อไปอีกว่า โครงการขยายบทบาท ศูนย์ซ่อมสร้างเพื่อชุมชน ได้นำเอาความรู้ร้อยแปดอาชีพ เพื่อให้ผู้เข้ารับการอบรม มาฝึกอบรม ประกอบด้วยการทำบัญชีในครัวเรือน การจัดทำสมุด การจัดแฟ้ม หรือเอกสาร การซ่อมคอมพิวเตอร์ การสอนใช้แท็บเล็ต การเพ้นเสื้อบาติก อบรมศูนย์ซ่อมสร้าง ช่างไฟฟ้า ช่างอิเล็กทรอนิกส์ และช่างยนต์ งานด้านการพัฒนาศูนย์โอท็อป การทำกระเป๋าจากผ้า อบรมการทำอาหารและขนมไทย อบรมการทำบายสี
ไปเมื่อสักครู่นี้เองค่ะ
อบรมการแกะสลัก อบรมการจับจีบผ้า
ขออนุญาตเรียน
อบรมการนวดแผนไทยเป็นต้น
ภาพที่สองขอ action ด้วยค่ะ